นี่เพื่อนๆไม่คิดไม่ฝันว่ามันจะ ดูดิลูกเบลอเลย แต่แฟนยายก็ยังไม่น่าเชื่อเลย เขาบอกว่ายายปลูกแน่นเกิน มันก็จริงยายโอเคเกณฑ์เวีย พี่เมินจะกินมันฝรั่ง บอกว่าเวลาขุดมันฝรั่งเขาบอกว่าเขาจะไปดูด้วย จะไปขุดมันฝรั่งเอาไปกินหน่อยนึง เพราะว่ามันไม่มีผักอะไรให้กินแล้วอ่ะ โอเคชัดสิ
Okay, Kartoffeln.
Ja.
Gehen wir Kartoffeln ernten.
อืม
Ich hole mal die Schubkarre.
โอเค เขาบอกไปเก็บมันฝรั่งเดี๋ยวเขาไปเอารถเข็น แซวเล่น เออ ยายจะไปเคลียร์เคลียร์เอา มา แฟนยายเขาก็อยากรุ่นด้วย <laughs> เขาบอกว่ายายปลูก ชิดกันเกิน เขาไม่เชื่อหรอกว่ามันจะมีหัว เพราะว่าปลูกกันชิดเกิน เขาว่า ยายก็ ทำไงได้ล่ะ เพราะว่า อยากได้เยอะๆ ไปตรงนี้
Hast du vor kurzem hier Scheiße dran gemacht irgendwo?
ไหน
Ha?
ไหน
So riecht nach Scheiße.
รินี่โตด ไหนล่ะ โว้โอ้ยกลาเดอกลาเดอเนาะยุ่ง Moment mal. Suchen mal richtig, richtig. ไว้ตด Aber hier noch jung. Moment, Moment. มา แทนแทนแทนเอาไม้เซ็นเอาฟีล แทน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 โว้ โว้ โว้ ว้าย <laughs> ว้าวว้าวว้าว Noch nicht ganz groß, Schatzi. Noch nicht ganz groß, Schatzi. Okay?
Ja, da ein paar. Ein paar ernten, ein paar kochen und fertig. Und sonst müssen wir Nudeln nehmen. Hast du noch Nudeln?
Ja.
Ja, dann Nudeln. Mach halt eine Pflanze oder was.
Nee, eine Pflanze suchen nur Kraut. Nur Kraut. Suchen nur. Hier, schau mal, Wurzel noch jung. Hier, hier, noch viel Wurzel hier.
Hm.
Wo habt ihr? Ich weiß nicht.
Sonst, wenn es nichts ist, lass es, da essen wir Nudeln und das nächste Mal irgendwann in ein paar Wochen ist es dann okay.
Weiß nicht, ich will nicht viel Kram. Noch nicht gesehen. Oh. Hier. Oh, hier. Hier, นี่นี่นี่ โอ้นี่ โอ้เนาะ
Oh, die ist schön.
Ja.
Die ist schön.
Ja, aber nicht alle. Nicht noch klein, noch welche klein. มันมองไม่เห็นเนาะ อันไหนใหญ่ อันไหนเล็ก ไม่กล้า อู้เฮีย อู้ ว้าว มอง ว้าวว้าวว้าว อึ๊บ
Oh, das sind schöne Kartoffeln. Die zwei sind schön.
อืม
Gibt's gar nichts.
โอ้โอ้เฮียเฮีย อึ๊บ เฮียเอาครูด เฮ้ย Diese Pflanzen groß.
Oh, da kannst du den Rekord, du, da kannst du teilnehmen am Wettbewerb da. Da kannst du am Wettbewerb teilnehmen. Wahnsinn.
นี่ยังเล็กอยู่โอ้ยังเล็กอยู่ อย่าไปโดนเขาเด้อโอ้ยหักละมั่งให้ใครนะเนาะ ใครนะเวเชเนาะ เฮีย โอ้เฮียอัล อัล มันชันเนาะใครนะ นี่ดีดีดูนี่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  มันยังเล็กอยู่ว้ายไม่น่าเชื่อ โอ้นี่ อันตรายเลย ดูอีกดูอีก โอ้ย ไม่ต้องไปข้างในหรอกดูข้างนอกนี่แหละ มันมันไอ้นั่นเกินข้างในมันแน่นเกิน นี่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  นี่นี่ ว้าว มือหนึ่งก็เขี่ยอีกมือหนึ่งก็ถือกล้อง <laughs> เดี๋ยวขอปิดกันด้วยนี่เพื่อนๆไม่คิดไม่ฝันว่ามันจะ ดูดิลูกเบลอเลยแต่แฟนยายก็ยังไม่น่าเชื่อเลยเขาบอกว่ายายปลูกแน่นเกินมันก็จริงยายปลูกแน่นเกินจริงๆถ้าใหญ่อย่างนี้นะเขาไม่ปลูกกันนะคะหรือว่าเขาจะตัด เป็นสามชิ้น ได้เลยเนี่ย เนี่ยอย่างนี้เขาจะพาเป็นสองชิ้นเขาจะไม่ปลูกให้มันแน่นลูกมันจะไม่ใหญ่แล้วมันไม่ค่อยมีลูก ยายนะดูเอา หลุมหนึ่งยายใส่สองลูก <laughs> มันเยอะเออเสียดายมัน เลยใส่สองลูกแล้วก็ไม่น่าเชื่อดู มันยังเขียวอยู่เลยอ่ะยายยังไม่คิดเลยว่ามันจะมีหัวใหญ่ขนาดนี้น่ะอืม เนาะแต่ว่าขุดมาก็เสียดายบางอันก็ยังเล็กๆอยู่พอเราไปโดนรากมันนะมันก็จะ มันก็จะขาดเนาะ นี่ก็นี่นี่นี่รากแบบนี้เพื่อนๆนี่นี่นี่รากมันนี่ นะนี่ แล้วมันก็จะมีโอ้นี่เห็นไหมยายทำหักแล้วนี่ เห็นไหมนี่หักแล้ว อืม บางอันมันยังเล็กๆอยู่เลย มันก็ไม่น่าเชื่อนะดูดิ ต้นยัง จริงๆเขาขุดกินตอนต้นมันตายนะคะ ตอนต้นมัน มันเหลืองมันตายแล้วเนาะ ไม่น่าเชื่อ ไม่ถ้าถ้ามัน มีหัวหมดแล้วก็จะขุดหมดแหละ ขุดขุดคือขุดหมดทั้งต้นนะนะ แต่อันนี้ ไปเคลียร์เคลียร์เคลียร์แค่เอานี่ดูดิ รากมันนิดเดียวเองนี่ นะ แฟนยายเขาไม่มีผักกินแล้วเออก็เลยลอง อันนี้ก็เหมือนกับข้าวของเขาเนี่ยเนี่ยเนาะ มันฝรั่งก็เหมือนข้าวของเขา นะคะเพื่อนๆจริงๆแล้วมันฝรั่งใหม่แบบนี้เขาจะกินทั้งกินทั้งเปลือกนะคะเออ ของเราก็ไม่เป็นไรกินทั้งเปลือกก็สบายใจเฉิบเพราะเราไม่ได้มีสารอะไรเลย แต่ว่าเดี๋ยวจะไป นี่นี่ ไปล้างนี่ ลอกลอกผิวมันออกหน่อยนี่ เหมือนอย่างนี้ ต้มกินทั้งเปลือกเลยจ้า เอ้ย พอใจจังเลยนี่มีความสุขก็อย่างนี้แหละเพื่อนๆ เนอะ เหมือนซุปเปอร์มาร์กอยู่ในบ้านจริงๆไง ถ้าไม่ได้ปลูกอยากกินโอ้ยต้องไปตลาดโน่นกว่าจะได้กินแล้วก็ต้องรอยังไม่มีใครเขาขุดมาขายเด้อตอนนี้ เออ ของเราจะกินตอนไหนก็ได้กินตอน กินตอนแก่ก็ได้กินตอนอ่อนก็ได้เอ้ย นะนี่ไง ลอกออกเนอะไปยายไปถอนหญ้าก่อนอันนี้ขุดไว้เดี๋ยวเย็นๆค่อยไปทำ ยายจะนึ่งดีกว่าต้มมันจะแตกใหม่ๆเนี่ยมันจะแตกมันจะซุยนึ่งเอาดีกว่า หกโมงแล้วเพื่อนๆยายไปทำกับข้าวกินก่อนดูก่อน ถ้าขยันก็ออกมาอีก ออกมาอยู่แล้วแหละมามาเอ่อเอาไก่เข้าบ้านแต่ว่าอันนี้ไปทำกับข้าวกินก่อน นะคะยายนึ่งเอา ว้าวต้มมันชอบไอ้แตกนะใหม่ๆก็เลยนึ่งเอา ไปกินกับสเต็กไก่นะคะ วันนี้ก็เมนูจากสวนเราอีกแล้วนะคะมันฝรั่งไก่ก็ของเราเองจ้า เสร็จแล้วจ้า เพื่อนๆดูเอาดูเอาดูเอาว้าย อืม ทุกอย่างจากสวนเราเองนะคะยกเว้นมะเขือเทศ มะเขือเทศก็เริ่มสุกแล้วเนาะนี่ อร่อยมากเลยไอเนี่ยยายกินแล้วเออ ทำทำแกงบวชอืมน่าจะอร่อยเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่เป็นตาแซ่บไหมล่ะ ไปจัดเสิร์ฟ ไม่อร่อยดูเอาสิ ไม่เหลือ <laughs> ไม่เหลือเลยจ้า
Normalerweise isst man nicht so Kartoffeln, ich will bloß die Soße auf.
โอเค เขาบอกว่าจริงๆ เขาไม่ได้กินแบบนี้หรอกมันฝรั่งเขากินทั้งชิ้นไปเลย แต่เขาทำให้มันแตกๆ เพื่อที่จะทำความสะอาดจาน เนี่ยแหละฝรั่งเขาจะกินแบบนี้ ไม่ให้เหลือ ไม่ให้เหลือ